ยังไงบ้าง
ค่ะวันนี้นะคะเอ่อทุกคนอยู่ที่งานอีเวนต์ของแบรนด์ยาดมของเบลเองนะคะ ชื่อ Hathai herb ค่ะ ก็มาเปิดตัววันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะ ก็มีเปิดตัวทั้งเอ่อสีใหม่ด้วยค่ะ ตอนแรกออกเป็นสีเขียว วาเลนไทน์มีสีชมพู วันนี้มีสีน้ำเงิน แล้วก็มีแพ็คสามมาเพิ่มค่ะ ก็เป็น option ให้ทุกคนได้เลือกกันค่ะ
เรียกว่า item นี้หอมชื่นใจ
item นี้สามารถพกพาได้แบบง่าย แบบพกพาไปได้ทุกที่เลยค่ะ นี่คือเรามีแถมไอ้นี่ให้ด้วยตรงที่ห้อย แล้วก็มีสติกเกอร์ให้แบบตกแต่งกันด้วยค่ะ ซึ่งแบบในทุกๆกล่องทุกคนสามารถ ดี ไอ วาย ยาดมเป็นของตัวเองได้เลยค่ะ
ทำไมถึงมาจับธุรกิจ
อยากทำอะไรที่เกี่ยวกับความไทยๆค่ะ เรารู้สึกว่าคนชอบเรียกเราแบบลูกสาวของชาติอย่างเงี้ย ลูกสาวคนนี้อยากตอบแทนประเทศ <laughs> ด้วยการเอออยากทำสินค้าไทยๆออกไปทั้งให้คนไทยด้วยแล้วก็ให้ต่างชาติด้วยค่ะ ก็เลยพอมาเจอตัวเออสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรไทย แล้วก็เป็นยาดมด้วยเบลก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้แบบทุกคนชื่นชอบยาดมไทยเนาะเราก็เลยอยากทำยาดมที่ออกมาแบบไม่เหมือน ในรูปแบบปกติค่ะ ก็เลยแบบคิดแพ็กเกจเป็นชื่อ Hathai herb เป็นแปลว่าหัวใจ ก็เลยออกแบบเป็นแพ็กเกจรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอบโจทย์ที่ฝาไม่หาย พกกันอยู่ทุกวันก็มีที่ห้อยไปเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ายาดมมันไม่ใช่สิ่งที่แบบเออเชยเนาะวัยรุ่นก็ใช้ได้เป็น gadget ก็ได้ เป็นของฝากก็ได้ค่ะ
กับกลิ่น
แล้วขั้นตอนกลิ่นเราต้อง test ยังไงบ้าง
กลิ่นเนี่ย test มาเป็นปีกว่าจะเลือกกันกว่าจะแบบทุกอย่างลงตัวค่ะ เพราะว่าเออเรื่องของแพ็กเกจก็มีผลนะเราพอเราเปลี่ยนแพ็กเกจเสร็จปุ๊บอุ๊ยจากที่ตอนแรกมันอยู่ในอีกฟอร์มหนึ่งมาอยู่อันนี้มันก็ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยก็พัฒนาอยู่นานเป็นปีอยู่ค่ะ ส้มเป็นตันกว่าจะสกัดได้ essential oil อย่างเงี้ยเราถ้าคนที่ลองได้ดมอ่ะแบบกลิ่นเขาจะมี
ส่งไปสั่ง
layer เพราะว่ามีสมุนไพรกว่า สามสิบ ชนิดอยู่ในนี้ แล้วก็มีกลิ่น essential oil ที่แบบช่วยทำให้กลิ่นฟุ้งกระจายอย่างเงี้ย อันนี้ใช้วิศวกรคิดนะคะเนี่ยให้แบบมี aerodynamic มีลม flow ค่ะ
แต่มันเป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลย
ก็พยายามทำให้เราดูแลตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเพราะว่าเราเลือกแหล่งที่มาของของผลิตภัณฑ์ของสมุนไพรด้วย แล้วก็มีการทำงานร่วมกับชุมชนก็คือเออเอาต้นกล้าให้ชุมชนปลูก แล้วก็เหมือนคล้ายๆว่าสร้างอาชีพให้ชาวบ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็รับซื้อกลับมาแต่ว่าในทุกๆล็อตที่รับกลับมาก็เอาเข้าแลบทุกล็อตเพื่อแบบตรวจสอบ คิว ซี ความปลอดภัยให้สูงที่สุดค่ะ
อืมแล้วความแตกต่างของเราจากยาดมอันอื่นยังไงบ้างเพราะด้วยความที่พอพูดยาดมทุกคนก็คิดว่าเออเป็นยาดม
เบลว่าด้วยกลิ่นที่มี layer เยอะค่ะ คือถ้าคนได้ดมก็จะรู้สึกแบบ เฮ้ย ทำไมกลิ่นมีความซับซ้อน อย่างเงี้ย อันนี้คือแบบภายในเนาะ แล้วก็ภายนอกก็คือแพ็กเกจแน่นอนที่ไม่เหมือนใครค่ะ อันนี้ก็แบบคิดขึ้นมาใหม่ค่ะ
อืม เห็นแบบไปเปิดตัวที่เกาหลีมาแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง feedback คนต่างชาติเขาได้ดมแล้วเขา
ชาวต่างชาติชอบมาก คนเกาหลีชอบยาดมไทยมาก ๆ เลยค่ะ ก็บูทเนี่ยมีคนมาต่อคิวเต็มเลย แล้วก็เรามี sample ให้เขาลอง แต่ว่าเรามีกลิ่นให้เขาลอง สาม กลิ่น ซึ่งเขาอะก็มีชอบ ชอบกลิ่นที่แบบมีความติดหวานนิดหนึ่ง อันนี้เราก็ได้ไป survey ที่ต่างประเทศมาค่ะ
อืมแสดงว่าหลังจากนี้ในอนาคตก็จะมีวางแผนที่จะออกตัวใหม่ๆกลิ่นใหม่ๆออกมา
มีค่ะ มีทั้งกลิ่นใหม่ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยค่ะ ที่ไม่ใช่แค่ยาดมค่ะ ก็รออุดหนุนด้วยนะคะ
เหมือนเป็นเจ้าแม่ธุรกิจไปแล้วเหมือนตอนนี้เริ่ม
<chuckles>
หลากหลายธุรกิจเลย
เยอะเนาะ เออ ก็นั่นน่ะสิ <chuckles> คือเรา เขาเรียกว่ามีความสนใจหลากหลายอะค่ะ แต่ว่า เอ่อ อย่างอันเนี้ย อย่าง อย่างธุรกิจนี้ก็เป็น passion passion หนึ่งเลยที่เรารู้สึกแบบเราอยากทำอะ เรารู้สึกว่าตัว พรอดักต์ เขาก็คือเหมือนมีคุณค่า แล้วก็ได้ตอบแทน ถ้าทำได้ก็แบบอยากสร้างรายได้ให้คนไทยมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่าเราก็สนับสนุนเกษตรกรไทย แล้วเราก็เหมือนทำงานร่วมกับชุมชนที่มีเหมือนแนวคิดเดียวกันว่า เออ แบบเราไม่ เราไม่ใช้สารเคมีนะ เราอยากทำให้ทุกอย่างมันปลอดภัยมากที่สุด อย่างเงี้ยค่ะ
ไงบ้างคะพอมาลงสนามธุรกิจมันมันเหนื่อยมันยาก
เหนื่อยมากเลยอะ มันมี detail เยอะมากเลย แล้วก็มีปัญหาอะไรจุ๊กจิ๊ก ๆ หลายอย่างมากค่ะ ก็ เอ่อ ยังไงก็ <chuckles> เป็นกำลังใจให้ CEO ท่านนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้มีกี่ตัวแล้วฮะพี่พี่เบลล่าตอนนี้ที่เราแบบว่า
ก็มี Marsis ผ้าอนามัย กางเกงใน แล้วก็มันก็จะเป็นสินค้าผู้หญิงค่ะ
อ่า
แล้วก็มี Joe's Banoffee ใช่ไหมคะ ที่ทำอยู่แล้ว มีตัวนี้ Hathai herb แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมีอีกหนึ่งที่กำลังจะออกมา
โอ้
ค่ะ คะ อ๋อ แล้วก็มี เอ่อ <chuckles> ที่ทำกับเบลถา ชื่อเบลทา เป็นครีม Tone up Body Cream ค่ะ
เออ
ห้า ค่ะ
อ่าธุรกิจโอ้โห
ห้า แต่มี partner หมดเลยไงคะ คือไม่ได้ทำเองทั้งหมด เพราะว่าเราไม่สามารถทำเองทั้งหมดได้ เราก็แบบมี partner แล้วก็มีคน คนเก่ง ๆ มีทีมที่แบบเหมือนช่วย support เราด้วยค่ะ
แสดงว่าเราเวลาเราทำธุรกิจเราไม่ได้มาทำเล่นๆหรือว่าทำแบบว่า
โอ้โฮ ความจริงอยากทำมานานมากแล้ว แต่รู้สึกว่าไม่พร้อม เพราะว่าเรา เรายังไม่มีประสบการณ์มากพอ เราไม่รู้ว่าเราจะควบคุมแบบเซตทีมยังไง อย่างเงี้ย คิดอยากทำนานแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ย อ แบบเหมือนก็ เราเป็นพรีเซนเตอร์มาเยอะด้วย แล้วก็เหมือนเรียนรู้จากลูกค้า แล้วก็มีแบบลูกค้าบางท่านก็มาเป็น partner กับเราตอนนี้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เออ มั่นใจมากขึ้น แล้วก็เลยได้ลุยพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
อืมอืมหลังจากพอทำธุรกิจมันได้สักพักหนึ่งมันได้ประสบการณ์อะไรยังไงบ้าง
คือมันได้ความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้น จากที่ปกติแล้วเราต้องรับผิดชอบแค่ตัวเอง อันนี้คือเราต้องรับผิดชอบทีม รับผิดชอบบริษัท รับผิดชอบตัวเลข เอ่อ อะไรต่าง ๆ มัน มันก็เยอะมาก ๆ อะค่ะ แต่ว่า
อะไรอย่างเงี้ยเรา
เอ่อ ต้น กดดัน ขาดทุนสิกดดัน <chuckles> เอ่อ แต่ไม่กดดันนะ เบลรู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์น่ะ เออ ทุก ๆ อย่างแหละ อย่างอันเนี้ยมันก็คือค่อย ๆ โตมาก ๆ เลย เพราะว่าทีมเราค่อนข้างเล็ก อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลงมาดูเองเยอะมาก ก็เหนื่อย แต่ว่าก็ ก็สนุกค่ะ
อ่ะให้เบลฝากถ้าคนสนใจมาหาซื้อหาดมได้ที่ไหน
ค่ะ ก็สำหรับยาดม Hathai herb นะคะ ตอนนี้มีวางที่ไอคอนคราฟต์ชั้น สี่ ไอคอนสยามนะคะ รวมถึงงานกิจกรรมนี้ก็จะมีถึงวันที่ หนึ่ง มีนาค่ะ ยังไงก็ใครสนใจก็สามารถแวะมาดูได้นะคะ แวะมาอุดหนุนได้ค่ะ
มีติดตามทางโซเชียลไหม
มีค่ะ มี Social ด้วยค่ะ แล้วก็มีขายออนไลน์ด้วยค่ะ
อืม
ฝากด้วยค่ะ
อ่ะพี่เบลครับว่าวาเลนไทน์ไปปฏิบัติธรรมนะครับ
ใช่ค่ะ
แบบใหม่
<laughs> ใช่ โดนแซวใหญ่เลย
เออใช่เออทำไมคะคือสล็อตนั้นว่างที่จะไปปฏิบัติธรรมกับที่บ้านพอดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นอะไรที่จองมาแล้วข้ามปี
เออ
ค่ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า คือเหมือนวาเลนไทน์หรือ ว้าย ยังกิน <chuckles> เอ่อ เรื่องของเทศกาลหรือวันสำคัญน่ะ คือเบลอะรู้สึกว่าเหมือนทุก ๆ วันมันก็สำคัญได้ มันไม่จำเป็นจะต้องตรงวัน แล้วอย่างสมมุติแบบเหมือนตรงเทศกาลของก็แพง อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบดอกไม้แพง อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่ได้ ไม่ได้แบบ ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นสักเท่าไร อันนี้ก็คือจองมาข้ามปีแล้ว
อืม
ค่ะ
อย่างหลาย
ปฏิบัติ
ๆ คู่เลือกอยู่กับคนที่คนที่รักแต่ทำไมพี่เบลเลือกที่ไปปฏิบัติธรรม
ไปกับแม่ ก็แม่ก็เป็นคน
เออ
เอาแม่ด้วย
ที่รัก ใช่ อืม
คนอื่นได้กุหลาบเราได้ดอกบัว
ได้ดอกบัว
เอาดอกไม้พระแทน
ไม่ได้ดอกอะไรเลยแม่ <chuckles>
ไม่ได้เลยเหรอไหว้พระได้ดอกมงดอกบัว
เลย ไม่มีเลย <chuckles> โล่ง ๆ
ไม่ชวนเขาไปด้วยเหรอครับไปแบบปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ความจริงก็ชวนค่ะ แต่ว่าพอดีติดภารกิจที่ต่างประเทศ คือถึงแม้เราไม่ไปปฏิบัติธรรมเขาก็ไม่อยู่ <chuckles>
อ่า
แต่ก็มีของ
ค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงเบลพอมันไม่มีรูปที่เหมือนทุกๆปีในวาเลนไทน์คนก็จับตามองความสัมพันธ์ตรงนี้เบลรู้สึกยังไง
ไม่รู้สึกยังไง แล้วก็เข้าใจได้ด้วย เออ
เออ
ก็จะสังเกตแหละว่าหลัง ๆ มาจะไม่ได้ค่อยลงอะไรที่มันเป็นแบบเทศกาล หรืออะไรสักเท่าไรค่ะ
เออเออเออ
คุณผู้ชายเขาขี้อายด้วย
เออเพราะเรามองว่าทุกวันเป็นวันสำคัญหรือเปล่า
เออ เออ ใช่ ก็เหมือน เหมือนตัวเขาเองก็จะคิดแบบนี้เหมือนกันน่ะค่ะว่า มัน มันก็แบบต้องทุกวันหรือเปล่า มันไม่ใช่ว่าแบบมาให้ความสำคัญวันใดวันหนึ่ง อย่างเงี้ย
แต่ระยะเวลาค่อนข้างนานแล้วเขายังไม่หายขี้อาย
เขายังไม่หายเลยค่ะทุกคน <chuckles>
แต่อันนี้คือเขากลับไปตั้งแต่ก่อนวันเกิดเราใช่ไหม
เอ่อ ไป ๆ มา ๆ ค่ะ ไป ๆมา
อืม
ๆ ตลอด
แต่ก็มีของขวัญให้กันด้วยใช่ไหมคะ ข้อความ
บอกไงโล่งๆ
เออข้อ
ชิลๆเนาะ
สบาย ๆชิลๆ
ข้อความอะไรอย่างงี้มีไหมคะพี่เบล
อ๋อมีอยู่ค่ะ
เออ
เบลอะไม่มี เพราะว่าเบลอะปิดโทรศัพท์แบบเออไม่ได้แตะโทรศัพท์ไงค่ะ
อยู่อยู่เอออยู่วัดเราเออ
แต่จะมีแบบไปแบบดินเนอร์ย้อนหลังอะไรกันนี้ไหม
คือไม่ได้กล่าวว่ามันเป็นสำหรับเทศกาลไหน แต่ว่าก็มีได้เจอหลังจากนั้นค่ะ
แต่นี่เขายังไม่กลับมาใช่ไหม
เขากลับมาแล้ว ค่ะ <chuckles>
อ๋อก็แสดงว่ามีจะมีไปย้อนหลัง
เออ เออ บอก เออ ที่บอกว่า คือไป เขาเรียกว่าไปมาแล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้มีการระบุว่าเป็นเนื่องในอะไร ค่ะ
รวมๆเป็นภาพรวม
ภาพรวม
<laughs>
มีความสุขภาพ รวม
เออ
ค่ะ
ไปขออนุญาตถาม
ไปไม่ถูก
วาเลนไทน์ปีที่สองว่าปีที่สองมันเป็นยังไงบ้างคะความสัมพันธ์เราต้องมีอะไรปรับกัน
ยังมีอยู่นะ มันก็ เบลว่ามันคงมีเรื่อย ๆ แหละมั้ง คืออาจจะด้วย ด้วยอายุหรือเปล่าที่ เออ มัน เรียกว่า ก็ปรับกันไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเบลก็รู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ชิลดีนะ สำหรับตัวเบลก็แบบ เออ ก็สบายใจ แล้วก็เป็น เราก็เป็นอะไรแบบที่เราแบบอยากเป็น อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เหมือนกัน
แล้วเรื่องเวลาล่ะคะเบลเพราะว่าต่างคนต่างงานกัน
แต่ก็ยังหาเวลาได้อยู่นะ อืม ก็จัดสรรเวลาค่ะ ก็ยุ่งแค่ไหนก็ยังได้เจอ
เอ๊ะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นนางเอกแบบใหม่ป่ะคะไปคอนเสิร์ตพี่ก้อง
อ่ะ
อ๋อ
ไปเรียกว่าไปทุกปี
ยังไงเออ
<laughs>
ห้วยไร่อารีนาปีนี้เป็นไงบ้างพี่เบล
มันจอย
ปีที่แล้วไม่ได้ไป
เออ
ปีนี้ได้ไป ไปแบบไม่สบายด้วยเบลอะถ่าย
เออ
เบลคิดว่านะคะ คือถ่าย เอาต์ดอร์ เยอะ แล้วก็น่าจะเจอฝุ่นเยอะ แล้วเสียงเบลหายไปเลย แล้วก็แพ้ฝุ่นอยู่แล้วด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปแบบแหบแห้ง <chuckles> ท ที่ค่ะ ที่ทุกคนเห็นมันเลยอาจจะต้องมีการแสดงอะไรมากขึ้น เพื่อชดเชยเสียงที่หายไปหรือเปล่า
อ่า
เออ
เต้นบนเวทีแบบ
ไม่ร้องเลยเออเลยเลยใช้การแสดงเอา
เขาเรียกสลัดคราบนางเอกเลย
ใช้การแสดงเอาคืออันนั้นคือ
หลายคนบอกว่านางเอกทำไมทำแบบนั้น
คือเหมือนแบบเขาขอ
<laughs> เออ
เจ้าของงานเขาขอบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราไปจอยกันนะ ตอนแบบช่วงใหม่พัชรี อะไรอย่างเงี้ยไปกันให้หมดเลย
เออ
แล้วก็รอ ก็งานก็เลต ใช่เปล่าคะ ก็อันนั้นได้ขึ้นตี สอง นู่น
อ่า
ใช่ แต่ว่าเราได้เข็มขัดเปลี่ยน เขาเรียกว่า เข็มขัดแปลงร่างมาของพี่โจ๊ก <chuckles> พี่โจ๊ก So Cool ค่ะ
เป็นอะไรใหม่ๆกับใหม่พัชรี
อา ใช่ค่ะซึ่งมีการรวมมีม
คุณบอกว่า
มี เอ่อ คุณพ่อไหมไทย พี่ใหม่พัชรี แล้วก็ เอ่อ นารา ค่ะ
คุณบอกว่าเข้ากันมากคู่นี้
ได้ไหม เออ ไปลบหน้าให้เขาด้วย
เออพักหน้า
เพราะว่าเคมีมันมาได้ยังไง
คือด้วยความที่ใหม่พัชรีลงเวทีเป็นคนสุดท้าย แล้วเขาก็ยังหิวอยู่
อืม
แต่ว่าคือเจ้าของงานง่วงไปแล้ว เราก็เลยนั่งกินแจ่วฮ้อนเป็นเพื่อนเขา
อ่า
<chuckles> อันนี้คือจุดเริ่มต้นน่ะค่ะ
เขาเขาชวนเราทำอะไรแปลกๆนะพี่ใหม่
ค่ะ เขาไม่ค่ะ เราเนี่ยสิ <chuckles> เราเนี่ยสิ
เราชวน
ค่ะ ขอเขาลบหน้า สงสารเขา เขาแบบเห็นเขายัง ทุกคนอาบน้ำหมดแล้วยกเว้นเขา เราก็เลยอาสาลบหน้าให้เขา ค่ะ
แต่เขาไม่ได้มีร่วมมือกับพี่เบลในการแบบว่าแกล้งเรา
ไม่ เขาดูเป็นฝ่ายถูกกระทำ
<laughs> เราคือหัวโจก
เออ ต้องบอกก่อนว่า เอ่อ เขาเรียกว่าเวทีหมอลำเนาะ เขาลงตอนเช้า แล้วเราอะนอนข้างเวทีหมอลำ
เออ
นอนยังไงมันก็นอนไม่ได้อยู่แล้ว เราก็เลยแบบ เออ เราทำอะไรดีว่า เราก็เลยแบบ อุ๊ย หน้าเต็มเลย เดี๋ยวเราลบหน้าให้ไหมเพราะว่าอุปกรณ์เราอยู่ตรงนี้เลย
อ่าอ่า
อยู่ข้างกัน ข้าง ข้างบ้าน อย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่ใหม่เขา
นั่นแหละจุดเริ่มต้น <chuckles>
แต่พี่ใหม่เขาก็เขินนะว่าเอ้ยนางเอกมานวดหน้าให้ในคลิป
เขาน่าสงสารมาก เขาน่าสงสารมาก เบลคือทำแก้ง่วง <chuckles> ค่ะแต่ก็แต่ก็น่ารักค่ะ
คนชม
แล้วก็รู้สึกแบบเหมือนก็ ก็สนุกอะ ก็สบาย ๆค่ะ
แต่คนชมเราเยอะไหมพี่เบลแบบว่าแบบเราไม่เป็นที่ลูกนางเอกเออกับมีมที่เกิดขึ้นบนเวทีแบบเนี้ย
เอ่อ ก็มีบางคนที่แบบว่า "อย่าลืมนะลูก" อะไรอย่างงี้ค่ะใช่
ดาราเหรอ
แต่บางคนก็ เออ รู้สึกจอย แต่เราก็ทำไปแบบเหมือนภาพรวมแหละ คือตอนนั้นก็ดึกแล้วด้วย แล้วก็ เออ ก็ขอบคุณแทนเจ้าของงานด้วยที่แบบ เออ เขามาซัปพอร์ตเนาะ ค่ะ
พี่เบลกับ challenge ท่าเต้นอ่ะ ซ้อมนานไหมอ่ะ
<laughs> เจนนี่สอนให้ <chuckles> ค่ะ
อ่า
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ตอนแรกเบลก็แบบ อ๋อ รู้แค่แบบประมาณหนึ่ง อย่างเงี้ย แต่ว่าเจนนี่บอกว่า "ทำหน้าเผ็ด ๆ ทำหน้าเผ็ด
เออ
ๆ บด ๆ"
<laughs> น้าเป็นเพจบทบท
แต่ถ้าเผ็ด
อืม
เราเราเต้นจนพี่พลอยต้องมารวบเลยนะ
พี่พลอยเป็นคนผลักเบลออกไปค่ะ พี่พลอยผลักเบลออกไป แล้วพอเห็นว่า เออ สถานการณ์เริ่มแบบว่า โอ๊ย ไปกันใหญ่แล้ว ก็เลยรวบกลับ
เออปีหน้าจะเห็น
ค่ะ
line up คุณเบลล่าขึ้นร่วมโชว์
<laughs> ต้องรอลุ้น
เออต้องรอลุ้น
ต้องรอลุ้นนะคะไม่รู้ว่าจะไปถึงจุดไหนกับแก๊งนี้จริง
คือจะมีโอกาส เออ
ๆค่ะ
เออ
แต่ว่าแฟน ๆ เขาน่ารักอะ เขาแบบเหมือนซัปพอร์ตมากเลยค่ะ
รอปีหน้าเนาะ
อืม ค่ะ รอเชียร์นะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> อาจจะต้องซ้อมโชว์เผื่อ
โอเคค่ะพี่เบล
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่เบล insert ก่อนจ้า
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เบลมองกล้องก่อนนะ